มาอีกแล้วนะครับกับ Ford Everest ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะฮะนี่สีดำสวยมากครับ ลูกค้าออกรถใหม่ที่โชว์รูมเลี้ยวมาหาเราเลยนะฮะที่ Manitcentermax ครับนี่ลูกค้ามาเลือกล้อเลยครับ ตัวนี้เป็นล้อของ AGONForged นะเป็นล้อแม็ก Forged หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มาในสีดำเงานะฮะ Gloss Black นี่เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ สีดำเงา Gloss Black ซึ่งล้อของ AGONForged เนี่ยงานเขาละเอียดนะฮะเห็นไหมฮะงานละเอียดมีเซาะร่องตรงนี้มีโลโก้มีชื่อแบรนด์เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยล้อ Forged เนี่ยมันทำออกมาหลากหลายแบรนด์นะฮะการเลือกล้อนี่ต้องเลือกล้อที่มีคุณภาพที่ดีใช้วัสดุเนื้อ forged ทั้งก้อนมากลึงออกมาเป็นล้อนะฮะก็จะเรียกว่าล้อ forged หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในแบรนด์ของ AGONForged เนี่ยซึ่งทำออกมาให้เลือกอยู่หลายลาย และก็เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ล้อที่ให้การรับประกันนะฮะไม่ว่าจะเรื่องของงานโครงสร้างหรืองานสีนะครับเพราะฉะนั้นล้อแม็กเนี่ยเราจะเลือกเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนให้มันต้องดีกว่าเดิมสวยกว่าเดิมทนกว่าเดิมนะครับและคุณภาพการรับประกันก็ต้องไม่แพ้ของเดิมรับประกันนานกว่าของติดรถซะอีกนะครับอ่าโอเคครับกับยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ โตโยไทยตัว เอ ที ยางญี่ปุ่นตัวยอดนิยมแน่นอนนะล้อลายไหนไม่รู้แต่ยางต้องเป็นลายนี้นะครับถึงจะสวยนะฮะในชั่วโมงนี้นะครับนะฮะโอเคก็อยากได้ล้อดีๆยางดีๆแบบนี้ติดต่อมาหาเราได้เลยนะฮะเรามีสินค้าให้เลือกยางให้เลือกนะครับว่าอยากจะได้สินค้าเกรดไหนเรามีหมดนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she